สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ คุณพ่อพาทำครับผม วันนี้คุณพ่อพาทำนะครับ พามาดูมันสำปะหลังพันธุ์81ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องเนื้อที่ตรงนี้2ไร่นะครับ อันนี้พันธุ์81นะครับเนื้อที่2ไร่ครับผม ตอนนี้นะครับได้นำฝนครับ แล้วก็ดูความ เขาเรียกอะไรความสมบูรณ์นะครับ ทางใบทางยอดอู้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยครับปีนี้ถือว่าได้มาตรฐานอยู่ครับ <laughs> อันนี้อายุมัน3 เดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องดูครับความสูงนะครับ เสมอคอนะครับ3 เดือนเสมอคอแล้ว แปลงนี้ก็ผมก็ได้อัปเดตลงให้พ่อแม่พี่น้องดูเรื่อยๆนะครับเนาะ ดูบ่อยมากแปลงนี้เพราะว่ามันเป็นแปลงของผมเอง ผมก็จิขยันมาจักหน่อยละนะ มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องนะเห็นมันสวยๆก็จะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยนะและผมก็จะได้มาดูมันผมด้วยนี่ โอ้ตรงนี้ท่วมหัวครับ ตรงนี้ท่วมหัวเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อันนี้3 เดือนนะครับพ่อแม่พี่น้อง3 เดือนละจ้าโอ้ทำไมดินแตกดีแท้ตรงนี้ ดู3 เดือนครับต้น3 เดือน อันนี้เป็น3กิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยผมอยากขุดนะพ่อแม่พี่น้องดูจังเลยตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องรอแป๊บนะเดี๋ยวผมจะกลัวลองขุดดูครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นมันพันธุ์81พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมนี่ อายุมัน3 เดือนครับ หัวมันก็ กี่เท่าดามมีดนะครับ ยังไม่ถึงกับขนาดขวดเอ็มรอยดอกนะ เล็กรองๆกับขวดเอ็มรอยจังหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่า หัวยาวพอใช้ได้ครับ3 เดือนครับผมโอ้ย3 เดือนประมาณนี้ก็ถือว่าพอได้ครับนะ เพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงหน้าฝนครับพี่น้องไนโตรเจนในดินมันจะ สูงนะครับ ค่าไนโตรเจนดินสูงนะครับทำให้มันขึ้นต้นนะครับเนาะ แต่ผมก็ใส่ ไอ้ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ จอกใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอ เดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่า มันยังขึ้นต้นอยู่แบบนี้ หัวมันไม่ขยาย เราต้องเอาระเบิดหัวมาใส่สักรอบหนึ่งนะครับเนาะ โดยการวิธีการจอกหรือว่า หว่านก็ได้โรยตามโคนก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน แต่ต้องให้อายุมัน นี่แหละ3 เดือนขึ้นนี่แหละ เดี๋ยวจะพามาดูอีกเรื่อยๆนะครับเนาะ จะมาอัปเดตดูว่า มัน3 เดือนเนี่ยมันขึ้นต้นไหมหรือว่า มันลงหัวนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมว่ามันขึ้นต้นนะครับ ดูลักษณะมันบาต้นมากเลยดูครับ เนี่ยถือว่าบาต้น เพราะใบมันสวยนะครับ ดูร่องเนี่ยปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วใบเนี่ยไม่มีเหลืองเลยนะพี่น้องเอ้ยเขียวปึดเลยเนี่ยดูอะดูทั่ว ไม่มีไอ้ว่าเหลืองๆไอ้แบบเหมือนจะเป็นขาดปุ๋ยขาดโรคอะไรเนี่ยไม่มีอะ ถือว่าเขียวสมบูรณ์ครับผมนะ มันชะลูดด้วยแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าขึ้นต้นแน่นอนเลยเนาะแต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องเดี๋ยว ต้องรอดูอีกสักเดือนนึงก่อนให้มันครบ4 เดือนก่อนครับ นะถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันขึ้นต้นเราก็ค่อยเอาไอ้ สูตรระเบิดหัว0060นะครับมาโรยนะครับโรยตามโคนมันหรือว่าจะจอกใส่อีกทีเดี๋ยวต้องพิจารณา เผลอๆจอกไม่ได้ครับหัวมันมันใหญ่แล้วมันจะโดนหัวมันนะครับเนาะอาจจะเป็นโรยได้ครับนะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนครับค่าไนโตรเจนในดินก็สูงจังหน่อยละพ่อแม่พี่น้องนะ ดูครับผม สวยครับตรงนี้2 ไร่นะครับอันนี้เป็นพันธุ์81ครับผมฝั่งโน้นจะเป็นเกษตรศาสตร์50นะครับก็ เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้านะครับอันนี้คลิปนี้ก็ เอาพันธุ์81มาดูก่อนนะครับนะ นี่พันธุ์81ครับผม81โอ้ ผมว่ามันขึ้นต้นเนี่ยชัวร์ๆเลย ดูยอดทางนู้น ดำปึ๊ดเลยนะยอดดำปึ๊ดเลย มันม่วงนะครับมันเป็นสีม่วงจนดำนะ อันนี้จะเป็นโรคใบด่างแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ก็มีผสมเล็กน้อยนะครับ โอ้หยองเลยนี่เป็นโรคแล้วนี่ ก็มีโรคกันบ้างครับคัดออกนะครับผมพยายามคัดออกนะครับแต่มันก็ ไม่ไหวที่มันจะติดมานะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ หญ้าในร่องมีอยู่ครับมีอยู่โปรยๆมีแบบบางๆนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตจะต้องมาฉีดยาอีกสักรอบหนึ่งครับผม โอ้เต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ร่องนี้จะเดินไม่ได้แล้วครับ ถือว่าพอได้แล้วครับปีนี้ ถือว่าพอได้ครับผมนะ พวกนี้สามกิ่งครับพ่อแม่พี่น้องดินก็แตกดีแท้ๆ หญ้าก็มีครับผมเดี๋ยวต้องมากำจัดหญ้าจักหน่อยใช่ไหมตามร่องครับพ่อแม่พี่น้องนะ ป่ามันของพ่อแม่พี่น้องเป็นแบบยังไงบ้างเนาะครับถ้าเกิดใคร เป็น FC ผมนะครับก็ ถ่ายลงมาดูบ้างเด้อครับเด้อเนาะ ทักทายมาคุยกันได้ครับนะ พอตอบได้ก็จะตอบให้ครับแต่ตอบไม่ได้จริงๆผมก็เดี๋ยวผมจะไปศึกษาหาความรู้มาตอบให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เนาะเพราะว่าการทำมันนะมันการทำนะทำเกษตรอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุดครับผมนะมันจะไปเรื่อยๆนะครับผมนะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับผมเราไม่รู้เราก็ค้นหานะครับบางท่านพ่อแม่พี่น้องไลน์ทักมาถามบางผมไม่รู้จริงๆอ่ะผมก็ต้องไปศึกษานะครับแล้วก็มาตอบมาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้นะครับผมเนาะ โอ้ก็ถือว่าพอได้อยู่ปีนี้ แต่ปีนี้ราคามันจะดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ สู้ๆกันต่อไปครับ ลงมือทำแล้วเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ มันเรา นี่ครับสวยนะ ผมว่ามันพอได้อยู่ ปีนี้ถือว่าผ่าน สวยอยู่ครับเนาะโอเคครับผมก็วันนี้ผมพามาอัปเดตมัน3 เดือนนะครับผมนะหัวมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ เห็นไหม ตั้งแต่บนร่องยาวมาถึงใต้ร่องเลยนะเนี่ยถึงร่องเลยเนี่ยมันหากินไกลนะรากมันแล้วก็หัวมันก็จะยาวตามนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไปพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ